สีชมพู เป็นวิปครีมที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เลยก็ว่าได้ทุกคน จริงๆวิปครีมดองกี้อะ ตอนแรกที่นึกว่ามันจะแบบไม่อร่อยมันอร่อยจริงทุกคน ตามหากันยากมากครับทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้คือวิปครีมตัวดังครับทุกคนมาจากดองกี้นะครับทุกคนอันนี้กี้ได้มาจากสาขาตรงทองหล่อ150กว่าบาทเอ้ยมันมีอยู่2อันกี้ก็เลยเอ๊ะ ทีแรกจะเอาแค่อันเดียวมาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวทุกคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ค่ะมันต้องเอาสีนั้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาทั้งสองสีหัวใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นคนละสีนะ แต่ว่าจริงๆมันเหมือนคนละยี่ห้อแค่นั้นเองนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นครีมเทียมชนิดธรรมดามีน้ำมันพืชอยู่ 25% อันนี้น้ำมันพืช 27% ตายละอ่ะเอาสีนี้ก่อนก็ได้ เขาจะมันเป็นหัวแบบนี้ แล้วยังไงต้องดึงหัวลงเหรออ่ะอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงนี่ไง เขาบอกว่าให้กินแบบ บีบกินเข้าปากเลย ส่วนตัวนะเป็นคนไม่ได้ชอบกินของหวาน ปกติวิปครีมมันจะมีความแบบเบาๆไปเลยใช่ไหมทุกคน อันนี้จะมีความแบบเนื้อที่หนักขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับทุกคนเฮ้ย เอาจริงนะ มันจะมีความ หวานอยู่แต่เป็นหวานมัน มีหน้าเหรอเข้ามากินเปล่าๆกันเลยทุกคน มันไม่ได้แบบ หวานแบบ นี่ใส่สตรอเบอรี่กินด้วย เฮ้ยเอาจริง ตอนแรกที่นึกว่ามันจะแบบไม่อร่อยมันอร่อยจริงทุกคน มันไม่ใช่วิปครีมทั่วไป ที่ เหมือนอยู่ตามร้านหน้าเค้กธรรมดาทั่วไปอ่ะแต่มันเป็นวิปครีมที่ ส่วนตัวคิดว่าอร่อยเลย อุ้ย อุ้ย สีชมพูอร่อยกว่า ทุกคน สีฟ้ากับสีชมพูที่ชอบสีชมพูมันจะมีความแบบหอมเป็นกลิ่นนม มากกว่าสีฟ้าอันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะทุกคน เฮ้ยอร่อยจริง ยิ่งกิน ลองกินคู่กับพวกผลไม้ สีชมพู ชมพู หวานใกล้เคียงกันแต่จะมีความหอมของนมมากขึ้นครับทุกคน ส่วนตัวนะ คิดว่า เป็นวิปครีมที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เลยก็ว่าได้ทุกคนจริงๆวิปครีมดองกี้อ่ะ ชัดๆสองสี สรุปชมพูอร่อยกว่าจริงๆ จะมีความ หวานใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้จะมีความหอมของนมมากขึ้นแต่ตัวนี้จะเป็นแบบ หวานจืดแต่ก็ไม่ได้จืดเท่าวิปครีมไทยทั่วไปที่เราเคยกินครับทุกคน อร่อย ตายแล้วไปวิ่งมานี่ไม่ช่วยเลยนะ ชมพูอร่อยเลย หวานมันอร่อย เป็นนำเข้าจริงทุกคน เอามาบีบคู่ กินกับสตรอเบอรี่แบบนี้นะ ฟิน ใครจะบอกว่า แหมมันก็วิปครีม ไม่ใช่วิปครีมที่แบบ5 4 3 2 1เดินเข้าไปแล้วแบบคุณจะเจอรสชาติแบบนี้ อย่างน้อยๆอาจจะต้องเป็นร้านเบเกอรี่ที่แบบ เลือกวิปครีมทำวิปครีมมาแบบอย่างดีอะถึงจะได้เจอรสชาติอย่างเงี้ย ดีนะที่กินสีฟ้าก่อน พอกินสีชมพู สีฟ้าไม่อร่อยเลย ชมพู ทุกคนไปตามหาได้ ช่วงหนึ่งเห็นบอกว่า ทำหายากมากแต่วันที่กี้ไปก็โชคดี เหมือนเขาเพิ่งเติมของมั้ง มีอยู่ประมาณครึ่งตู้ครับ ชมพูอร่อย อร่อยเลย ไปกินคู่กับส้มสิ คือเนื้อเขามันไม่ได้แบบเบาเป็นเนื้อมูสไปเลยอะครับทุกคน แต่มันจะมีความแบบ หนักนิดนึง แต่หอมหวานชมพูนะ หอมหวานมัน ปกติกี้ไม่ค่อยชม ของหวานนะที่จะเป็นแบบ ก็ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือรู้สึกเลยว่า เขามีความแตกต่างจริงๆทุกคน พอ กี้พอแล้ว กินอะไรเยอะแยะ ฟิน หรือเราเป็นคนชอบกินของหวานไปแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนได้ลองละ วิปครีมตัวดัง อันนี้เดี๋ยวต้องไปให้เพื่อนลอง เพื่อนต้องกี้ว่าเพื่อนกี้ไม่ใช่สายของหวานแต่ได้กินแล้วน่าจะชอบเลยนะเนี่ยน่าจะชอบเลยครับทุกคน ไปลองหากันนะครับทุกคน ดองกี้ดองกี้วิปครีมตัวดัง